สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจ๊ก็จะมาอัดคลิปแชร์เงินเยียวยาของอังกฤษที่รัฐบาลอังกฤษเขาช่วยเหลือ อ่าช่วงที่โควิดเนี่ยค่ะ โควิดระบาดก็คือรัฐบาลอังกฤษเขาประกาศให้ ร้านอาหารเนี่ยปิดใช่ไหมคะ ซึ่งตัวเจ๊เองเนี่ยก็คือทำงานร้านอาหารไงคะ ก็ปิดมาหยุดมาไม่ได้ทำงานมาประมาณสองเดือน กับสิบ สิบสองวัน สิบสามวันแล้วอะค่ะ คือ ก็อยู่บ้านเฉยๆ ไม่ได้ทำอะไร ทีนี้รัฐบาลเขาก็จะช่วยเหลือ พนักงาน โดยการ ก็คือ เหมือนกับว่าเขาจะให้ อ่านายจ้างเนี่ยยังคงสถานภาพลูกจ้างไว้ โดยการ นายจ้างไม่ต้องจ่ายเงินเดือนพนักงาน แต่ว่ารัฐบาลจะจ่ายเงินเดือนพนักงานให้ แต่ว่าจ่ายแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนที่เคยได้รับอะค่ะ ทีนี้ไอ้เงินตัวนี้ก็คือลูกจ้างเจี๊ยบเองเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเคลมเองนะคะ เพราะว่า นายจ้างจะต้องเป็นคนเคลมให้ คือ รัฐบาลเขาจะโอนเงินเข้ามาในบัญชีของนายจ้าง นายจ้างก็จะจ่ายใน ให้ลูกจ้างทุกคน เป็นเงินเดือน แต่ว่ายอดจะไม่เท่าเดิม ก็คือจะได้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนที่เคยได้รับอะค่ะ ไอ้ข้อมูลตรงนี้ก็คือ รัฐบาลเขามีข้อมูลอยู่แล้วค่ะว่าแต่ละคนเสียภาษีเท่าไหร่ เขามีฐานข้อมูลอยู่แล้วค่ะ มันก็ไม่ยาก <coughs> เสียงจะไม่ค่อยดีเลย วันนี้อากาศที่อังกฤษอากาศร้อนมากเลย ร้อนแบบอากาศแบบไอ้นี่มากเลยอะ เหมือน เหมือนเมืองไทยเลยอะค่ะ เคนโด ยี่สิบเอ็ด องศา ร้อน ร้อนจริงๆนะคะ แดดแบบเปรี้ยงๆมากเลย แต่เดี๋ยวเจี๊ยบคงจะออกไปข้างนอกอะค่ะ เดี๋ยวทีนี้เจี๊ยบจะให้ดูค่ะ ว่าเดือนนี้เจี๊ยบได้รับเท่าไหร่ เมื่อวันที่หนึ่ง หนึ่งมิถุนาค่ะ นี่ค่ะ เจี๊ยบได้รับมีเงินโอนเข้ามา หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า ปอนด์นะคะ ซึ่งจะเขียนว่าเป็น เป็นเงินเดือนนะคะ อันนี้เป็นงวดที่สองนะคะ เป็นรอบที่สองแล้วค่ะที่เจี๊ยบได้รับ รอบแรกที่เจี๊ยบได้รับคือเจี๊ยบได้รับเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม ปอนด์ คือรัฐบาลอังกฤษเนี่ย เขาประกาศให้หยุดให้ร้าน ร้านอาหารปิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบ มีนาใช่ไหมคะ ยี่สิบ มีนา แล้วพอสิ้นเดือนเมษาใช่ไหมคะ มัน มันก็จะกลายเป็นกี่อาทิตย์นะ หกอาทิตย์ใช่ไหมคะ ก็คือมีนา ยี่สิบ มีนา ห้าอาทิตย์กว่าๆไม่ถึงหกอาทิตย์ดี ยี่สิบ มีนาถึง สามสิบ เมษา คือเจ๊ถึงได้ยอด พันเจ็ดร้อย นะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็คือ รอบแรกที่เจี๊ยบได้ก็คือมันประมาณหกอาทิตย์อะค่ะ แล้วพอรอบที่สองเนี่ยมันสี่อาทิตย์ก็ประมาณ พันสี่ร้อย ค่ะ เจี๊ยบก็ถือว่าโอเคนะ เจี๊ยบก็อยู่ได้แหละ เพราะว่า ต้องยอมรับว่า คือ ร้านอาหารที่เจี๊ยบทำอยู่อะ นายจ้างค่อนข้าง support support ลูกน้องทุกคนนะคะ อย่างบ้านพักพนักงานที่เจี๊ยบอยู่นะตอนนี้คือเจี๊ยบอยู่ฟรีนะคะ ค่าน้ำค่าไฟเจี๊ยบก็ไม่ได้เสียค่ะ คือเจี๊ยบไม่มีค่าเช่า ไม่ต้องจ่ายค่าเช่า ไม่ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ค่าอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ย คือนายจ้างเขาออกให้หมดนะคะ ซึ่งตอนนี้ เจี๊ยบก็ไม่รู้ว่าเขา เขาจะเปิดได้เมื่อไหร่นะคะ แต่รัฐบาลก็มีการออกมาบอกว่า เขาจะยาวก็คือ อาจจะต้อง เงินช่วยเหลือเนี่ย รัฐบาลเขาช่วยช่วยยาวจนถึงเดือนตุลาเลยอะค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าเดือนกันยากับเดือนตุลาเขาจะจ่ายแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือให้นายจ้างเนี่ย จ่ายเพิ่มให้ลูกน้องเพื่อให้ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็คือ นายจ้างสามารถเรียกพนักงานกลับไปทำงานได้ค่ะ ก็คือเรียกไปทำเป็นพาร์ทไทม์อะค่ะ อาทิตย์หนึ่งอาจจะทำแค่สองวันหรือสามวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้นายจ้างก็มีคุยคุยกับป๋า พอดีป๋าเขาเป็น head chef ไงคะ มีคุยกับป๋าไว้บ้างแล้วว่า อาจจะเปิด แต่ยังไม่รู้ว่าจะเปิดวันไหน ทีนี้มันเปิดได้คือต้องเปิดเป็น take away อะค่ะ โดยส่วนตัวเจี๊ยบนะคะ เจี๊ยบเคยทำร้าน take away มาก่อนค่ะ เคยเป็นเจ้าของ เป็นนายตัวเองมาก่อน แต่ว่า เจี๊ยบรู้ค่ะ ร้าน take away มันขายได้แค่วันแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์แค่สามวันเท่านั้นนะคะ วันอื่นมันขายไม่ได้แล้วค่ะ แล้ว ค่าใช้จ่ายนะคะ ถ้าเป็นร้าน take away นะ ถ้าทำเองอ่ะ มันจะอยู่ได้ค่ะ คือเราทำอาหารเองแล้วก็ ไม่ไม่ แต่ถ้าเกิดจ้างเชฟมาทำเนี่ย มัน เงินเดือน เงินเดือนเชฟในต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะ ค่อนข้างแพง ฉะนั้นถ้าเกิดจ้างเชฟมาทำเนี่ย มันไม่คุ้มอะค่ะ ถ้าเปิดเป็น take away เจ๊ก็ว่ามันไม่น่าคุ้มอะค่ะ เพราะว่าเงินเดือนเชฟสูงนะคะ เจ๊ก็ยังคิดอยู่ว่า หลังวิกฤตโควิดเนี้ย ธุรกิจร้านอาหารในต่างประเทศเนี่ย มันอาจจะต้องเปลี่ยนไปอะค่ะ หลังจากโควิดเนี่ย มาตรการนี่เว้นระยะห่างอะ อาจจะต้องมีอยู่แล้วค่ะ คือโต๊ะ โต๊ะอาหารแต่ละโต๊ะต้องตั้งห่างกัน แล้วการรับลูกค้าก็คงจะรับแบบเต็มพิกัดไม่ได้ อย่างปกติเนี่ย ช่วงก่อนโควิดอาจจะรับได้ประมาณ สองร้อย คน ต่อคืนต่อวันใช่ไหมคะ นี่อาจจะลดมาเหลือประมาณ ห้าสิบหกสิบ คนต่อวันอะเพราะว่ามันเรื่องของการเว้นระยะห่างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ หลังวิกฤตโควิดเนี่ย หลายคนอาจจะต้องตกงานไงเพราะว่าเมื่อรายได้มันน้อยลงอะเขาก็ต้องแบบ ตัดรายจ่ายไงคะคนจากเมื่อก่อนที่ที่ใช้ประมาณ ห้าหก คนเขาก็อาจจะลดลงเหลือแค่ สามสี่ คนอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ คนที่มีงานทำ ก็อาจจะต้องโดนลดเงินเดือนค่ะ เพราะว่า เงินเดือนเชฟนี่ค่อนข้างสูงนะคะ เจี๊ยบยอมรับมากเลยว่าเชฟที่ทำงานที่ต่างประเทศเงินเดือนสูงมาก แล้วก็สวัสดิการค่อนข้างดีค่ะ เพื่อนๆลองเข้าไปดูคลิปเก่าๆของเจี๊ยบที่เจี๊ยบพูดถึงเรื่องเงินเดือนเชฟที่ทำงานต่างประเทศนะคะ คือ อาทิตย์หนึ่งเขาจะจ่ายเป็นอาทิตย์นะคะ อาทิตย์หนึ่งเจี๊ยบเชื่อว่าไม่มีใครได้ต่ำกว่า ห้าร้อย ปอนด์ต่ออาทิตย์ค่ะ อันนั้นคือหลังหัก ภาษีหักอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งต่อไปนี้ ก็ไม่รู้ว่า <laughs> จะโดนลดเงินเดือนกัน มากน้อยแค่ไหน แต่สำหรับเจี๊ยบเจี๊ยบก็โอเคนะ มันเหมือนเป็นการ ซื้อใจ ระหว่างเจ้านายกับลูกน้องอะ ช่วงที่ลำบากใช่ไหม เจ้านายเขาก็ช่วยเราเยอะนะ แต่ถ้าเกิดเจ้านายเขาลำบาก เราก็ควรที่จะช่วยเขาบ้างอะไรเงี้ยค่ะ มันเป็นการซื้อใจเป็นการวัดใจกันนะคะ ก็เดี๋ยว คลิปหน้าเจี๊ยบจะมาเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนเนี่ยเจี๊ยบเคยทำร้านเทคเอา a y ของตัวเอง คือเป็นนายตัวเองค่ะ เป็นมีธุรกิจของตัวเอง ทำไมเจี๊ยบถึงกลับมาเป็นลูกจ้างเขา มาเป็นลูกน้องเขา มันมีอะไรบ้าง ทำไมอะไรที่ทำให้เจี๊ยบตัดสินใจกลับมาเป็นลูกจ้างเขา ซึ่ง สำหรับตัวเจี๊ยบเองนะ การทำธุรกิจล้มเหลว มันคือประสบการณ์นะคะ เจี๊ยบไม่คิดว่า ตัวเองล้มเหลวนะ คือเจี๊ยบเปรียบเทียบดูแล้วไงว่าระหว่าง สิ่งที่เจี๊ยบทำอยู่คือเป็นธุรกิจตัวเองกับลูกจ้างเขา อันไหนมันดีกว่ากัน เมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว อันไหนมันคุ้ม กับเรา เราก็เลือกสิ่งนั้นนะคะ สิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตเราอะค่ะ ถึงแม้ว่าธุรกิจเราจะไปไม่รอดก็ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตไปอะค่ะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเจ๊มาเล่าให้ฟัง เพราะว่าเจ๊ไม่อยากให้คลิปมัน ยาวอะค่ะ อากาศร้อนมากเลยที่อังกฤษดูสิคะ แบบแดดแบบไอ้นี่มากเลยอะค่ะ